นักกีฬาที่มีรายชื่อดังกล่าวจะต้องเดินทางมารายงานตัวที่โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตในวันที่ 9 พฤศจิกายนเพื่อเริ่มเก็บตัวฝึกซ้อมโดยโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยในฟุตบอลโลก 2026 โซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบ 2 กลุ่ม C Match Day ที่ 1 และ 2 มีดังนี้วันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เวลา 19:30 น.ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานทีมชาติไทยพบทีมชาติจีน วันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 เวลา 19:00 น.ณ สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ทีมชาติสิงคโปร์พบทีมชาติไทยทั้งสองนัดถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32
ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจกันได้ กับทัพช้างศึก ลุยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2026 NexkAway รายงาน